กราบสวัสดีทุกคนท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม ark ep สาม นะครับ วันนี้ภารกิจของเราคือจับแรปเตอร์กับอีตัวมาจับนะ แล้วเราจะมาดูท้ายคลิปว่าเราจับได้หรือเปล่านะครับ หลังจากที่ไม่ได้เล่นมานาน อือหือ หลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานนะครับ จำอะไรไม่ได้เลย ในช่วงนี้มันก็ต้องปรับนิดหน่อยครับ เพราะว่าตอนที่ถ่ายรูปผมยังไม่ได้ปรับคืนนะครับ แล้วมันปรับยากมากเลยต้องขอเร่งความเร็วหน่อยนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเร่งความเร็วของผมนะครับ ที่มันปรับไม่ได้นะ มันก็จะมาปรับ ปรับได้ตอนนี้ครับ แล้วก็ขอฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ เราก็จะไปเก็บไอ้ดอกกันนะ เอ้ย ไม่ใช่ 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 เราต้องฟาร์มเวล เราต้องหาที่ฟาร์มเวลครับ แบบดีๆ จำไม่ผิดนะ มัน มันจะมีครกอยู่ ตอนนี้ผมก็จะดูโบล่านะครับ ในการฟาร์มเวลง่ายๆ ผมก็จะมาเอา airdrop ก่อน ในการฟาร์มเวลง่ายๆ ก็ อืม ใช้ครับครก เขาเรียกว่าอะไรอะ ครกนั่นแหละ ใช่ มันก็จะเป็นการฟาร์มเวลที่มันดีมากๆ แต่ช่วงนี้ผมก็จะจะไม่ทำนะครับ เพราะว่าเรามีของที่ต้องทำก่อน คือโบล่าต้องเยอะๆกว่า เราต้องฟาร์มเวลนะครับ แต่ผมต้องเอาของไปฝากกับพี่เตาก่อนนะครับ เพราะว่าของเต็มเดี๋ยวมันจะเดินไม่สะดวกนะครับอืม ผมอาจจะพากย์เสียงไม่ตรงกับคลิปวิดีโอ เพราะว่าผมมาพากย์ทีหลังนะครับเราจะคาบครกเพื่อฟาร์มเลเวลกันนะครับ ครับได้แล้วนะครับ วิธีฟาร์มเวลก็คืออย่างนี้นะครับ ที่ฟาร์มเวลได้ง่ายๆก็คือหนึ่งวางครกแล้วก็ทำลายแล้วก็ craft ใหม่นะครับ ทำอย่างนี้วนไปวนซ้ำ แต่ถ้าทำให้มันไวก็ วิธีลงถ้ำใน YouTube ก็มีเต็มเลยนะครับ คลิปหน้าอาจจะมีสรุปให้ดูนะครับ ไม่สิ ไม่มีหรอกมั้ง เพราะว่าอาจจะไม่ได้ทำนะครับ เพราะช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ ถึงจะเป็นช่วงปิดเทอม ผมก็ติดเกมมากเกินไปนะครับ ในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฟาร์มเวลนะครับ จะขอตัดไปเลยนะครับ ฟาร์มเวลจนเลเวล ยังไม่อัพนะครับ แต่ว่าเราต้องนอนก่อน หรือว่าอัพไปแล้ววะ ไม่รู้เหมือนกันวะ ไม่ได้ดูนะครับ น่าจะยังไม่อัพนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ครับ น่าจะ น่าจะอัพแล้วนะครับ ดูจากทรง ดูจากทรงก็น่าจะเลเวลก็น่าจะใกล้อัพแล้ว ตอนในข้อตอนนี้ผมก็จะไปหา raptor นะครับ ในตอนนี้ผมก็จะเจอ raptor แล้วนะครับ แล้วก็ craft bola มาที่เรียบร้อยหกอัน ไม่รู้ว่าจะใช้หมดหรือเปล่า เพราะ raptor มีหนึ่งตัว ผมปาไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับ ไอตัวนั้น น่าจะเป็นเสียงในคลิปใน อี พี แรกนะ ไอ้มันตัวรู้สึกว่ามันตัวใหญ่มาก แล้วผมก็ไม่ได้ยินเสียงนะ เพราะเวลาเพราะนั้นผมใส่ไมค์นะครับ ใส่ไมค์มันจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมเอามาพากย์ทีหลัง ดูจากคลิปวิดีโอเอานะครับ เราก็จะหา raptor นะครับ raptor แล้วผมก็เจอไอ้ shop roulette ไม่ใช่ดิ ผิดเกมอันนั้นคือเกมไอ้มัดช็อปนะครับ ที่มันจับนะครับ ในช่วงนี้เราจะเล่นความเร็วตอนที่จะเจอ raptor นะครับ ในอันนี้จะเจอกับมันจะ เป็นการเผชิญหน้ากับ raptor นะครับในช่วงนี้หรือว่าไม่ใช่ raptor มันอยู่แถวๆนี้นะครับ ผมก็จะหลบหลีก หรือว่าผมจะเอาอย่างนี้ดีกว่าครับ ผมจะรอดหรือไม่รอดนะครับ ถ้าผมทำอะไรผิดฝากคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ หรือในคลิปวิดีโออาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อย ไดโนเสาร์ ตัวนั้นก็น่าจับเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าจับ raptor ก่อนดีกว่า อันนี้เราก็กำลังดู raptor ส่งสายตาอันเป็นมิตรให้กับ raptor นะครับ นั่นผมว่านะ ผมสามารถจับ raptor ได้ ในระหว่างนี้ก็จะเป็นการ ซุ่มจับ raptor หรือว่าการจับ raptor อย่างดุเดือด ผมจะไม่พลาดนะครับ
ไม่มันถ่ายอย่างนี้เล่นเกมมันถ่ายอย่างนี้
เราก็จับ raptor ได้แล้วนะครับ เราก็จะยัดเนื้อใส่ raptor นะ เราก็ แล้วก็รอไป นะครับ เราก็จะจับมาชับเลดเอ้ยไม่ใช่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  ไอ้มันชื่ออะไรว่ามาร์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  มาร์มาร์มาร์ มาร์ช็อป เออใช่มาร์ช็อป น่าจะใช่นะครับ แล้วก็จะจับมัน เบอร์รี่นะครับ ในช่วงนี้ผมจะเร่งความเร็วนะครับ แล้วก็จะหาเนื้อไฮไลเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะ ในช่วงเร่งความเร็วก็อาจจะมีการจับมาจับนะครับ ทุกคนก็ต้องดูให้ทันนะครับ เพราะผมจัดแล้วแต่ว่าปกคลิปอาจจะไม่มีรูปมาจับนะครับ เพราะว่าผมปล่อยมันฟาร์มและขี้เกียจเอามันมาถ่ายรูปนะครับ เราก็ นี่ครับมาจับเราก็จะจับนะครับ ฟาร์มเนื้อให้แรปเตอร์ด้วยนะครับ แล้วก็ ฟาร์มเนื้ออย่าง อย่าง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 ไม่รู้นะครับ นี่ครับเราก็จะกลับจับมาจับ หนึ่งตัวนะครับ แต่ว่าเราอันนี้เราเอาสองตัวไปก่อน เราต้องเฝ้าแรปเตอร์แล้วก็จับมาช็อปนะครับ อ๋อนี่เบอร์รี่ก็หมดนะครับ เบอร์รี่ก็หมด เราเลยต้องฟาร์มเบอร์รี่เพื่อจับมาช็อปต่อนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรา ต้องจับแรปเตอร์ให้ได้ก่อน ฟาร์มเบอร์รี่ มันจะได้เบอร์รี่สีแดงนะครับ นะครับจับได้แล้วเราก็จะปล่อยให้มันฟาร์มให้นะครับ นี่ครับ มันก็จะ มันก็จะฟาร์มให้เองนะ ไหนวะ เนี่ยฟาร์มให้แล้วนะครับ เราก็จะเดิน เราก็จะรอ ให้แรปเตอร์จะจับเสร็จครับ แล้วแต่ตอนนี้ก็จะจับได้แล้วนะครับ อืม จะจับได้แล้ว อืม รออีกสักพักหนึ่งนะครับ โอ้ย นานจังวะ มันนานมากเลยนะครับ อันนี้เราก็ รอนะครับ รอ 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 อีกครั้งเดียวนะครับ แรปเตอร์ก็จะตื่นขึ้นมาและเป็นของผมนะครับ ก็จะไป แล้วก็จะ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 ฟาร์มเลเวลนะครับผม คลิปหน้าเราอาจจะ เอาในคลิปที่แล้วเราจับ อี พี แรกเราจับโดโดได้ใช่ไหมครับ คลิปที่สองเราก็จะ จับในรถไดโนเสาร์ที่มันเป็นเต่าใช่ไหมครับ คลิปที่สามเราจับแรปเตอร์ คลิปที่สี่จะเอาเป็นตัวอะไรดีครับ นะ จับแรปเตอร์ได้แล้วก็ต้องจับไอ้ ตัวที่มัน เป็นสัตว์กินพืช มัน วิ่งเร็วๆที่หนีผมตลอดนะครับ ที่ผมวิ่งไม่ทันตลอด ผมว่าผมก็จะจับตัวนั้นหน่อยครับ อันนี้ก็จับแรปเตอร์ได้แล้วนะครับ ในตอนนั้นผมโคตรดีใจเลยครับ จับแรปเตอร์ได้ ในคลิปนี้ก็จะชิวๆแล้วนะครับ อี พี ใน part นี้ก็จะชิวๆในช่วงต้นๆนะครับ แต่ช่วงหลังๆก็น่าจะชิวๆเหมือนเดิมนั่นแหละ แรปเตอร์ผมก็แปลกใจเหมือนกันนะครับ ทำไมมันเลเวลสามสิบหก เพราะว่าถ้าเป็นโหมด Easy พวกนี้ก็ถือว่าเลเวลเยอะนะครับ เป็นโหมด Easy เลเวลสามสิบ เลเวลสามสิบขึ้นก็หายากนะครับ หรือว่าเราได้ของดีมาครอบครองครับ เราก็จะฟาร์มเวลให้มันถึงร้อยไวๆ แบบช้าๆ เราก็จะจับให้จับ ให้มันกินน้องเต่า เพื่อนน้องเต่านะครับ เพื่อนพี่เต่า นั่นแหละครับ แล้วตีอย่างแรงครับ แป๊บ แป๊บเดียวก็เหลือเหลือเก้าเก้าแล้วนะครับ โคตรแรงครับ ตีทีละยี่สิบกว่า ตีห้าทีนี่น่าจะตายแล้วนะครับ หมายถึงผมอะครับ ห้าทีนี่ก็น่าจะตายแล้วมั้ง ตีโคตรแรงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซจูแซ่บๆของแรปเตอร์นะครับ เราก็จะแบ่งส่วนเนื้อ แล้วก็จะเอาส่วนหนังมาด้วยครับ ทำไมกดไม่ได้ อันนี้กดได้แล้ว แบ่งให้แรปเตอร์สิบสามนะครับ แล้วเราก็อาจจะจับอีกให้มันเป็นอยู่เป็นฝูงนะครับ ถ้าแรปเตอร์สามตัวขึ้นก็ เนี่ยแหละ เทพตัวจริงครับ ตัวเดียวก็น่าจะเอาไททันโนโวอาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันมันยังไม่เกิดในช่วงนี้ครับ ในช่วงนี้ก็มันก็จะไม่มีอะไรไม่เกิด ยังไม่ค่อยมีอะไรเกิดนะ อย่างเฟี้ยวเลยนะครับ เนี่ยโคตรเฟี้ยวนะครับ เฟี้ยวจัด มีผมด้วย ผมทรงผมอย่างเท่ เฟี้ยวมากเลยนะครับ เราก็จะ ไปนะ เอามันกลับบ้าน แล้วก็จะถ่ายรูป
ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชม